ต่อมานะคะเรามาดูแต่ละกระบวนการนะคะว่าในแต่ละกระบวนการมีอะไรเป็น unit processes บ้าง และก็มีอะไรเป็น unit operation บ้างค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ A นะคะ screening screening เป็นตะแกรงนะคะ ตะแกรงใช้กำจัดเศษขนาดใหญ่นะคะ เป็นเกี่ยวกับทางกายภาพนะคะ เป็น UO ค่ะ B นะคะ Grit Removal นะคะ เป็น UO ค่ะ ซึ่งอาศัยกลไกเป็นถังดักกรวดทรายค่ะ C นะคะ primary sedimentation นะคะ sedimentation นะคะ เป็นการตกตะกอนนะคะ คือ UO ค่ะ ส่วน D นะคะ suspended growth biological reactor นะคะ suspended นะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็น UP ค่ะ ตัว E นะคะ Attack Growth Aerobic Biological Reactor นะคะ Attack Growth Biological นะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ก็เป็น UP ค่ะ ตัว F นะคะ Suspended and Attack Growth Aerobic Biological Reactor นะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเป็น UP ค่ะ ตัว G นะคะ Sequencing Batch Reactor นะคะ เป็น UP เหมือนกันค่ะ ต่อมามาดูตัว H นะคะ โดยตัว H นะคะ เป็นการผสมระหว่าง Combine Anaerobic Anoxic นะคะ เป็นซึ่งเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็น UP ค่ะ ตัว I นะคะ Secondary Clarifier นะคะ Secondary นะคะ เป็น UO ค่ะ ตัว J นะคะ Disinfection นะคะ ตัว Disinfection ตัวนี้นะคะ เป็นการฆ่าเชื้อนะคะ โดยด้วยคลอรีนนะคะ เป็น UP ค่ะ เพราะว่าเป็นการเติมสารเคมี ตัว K นะคะ ตัว K คือ Dechlorination นะคะ Dechlorination เป็นการกำจัดคลอรีนที่มากเกินไปนะคะ ก็คือเติมสารก็คือ UP ค่ะ ตัว L นะคะ Coagulation and Chemical นะคะ Coagulation กับ Chemical นะคะ เป็นการทำให้เกิดตะกอนนะคะ เกี่ยวกับสารเคมีด้วยนะคะ เป็น UP ค่ะ มาดู M นะคะ M คือ Single Stage Lime นะคะ Single Stage เป็น UP ค่ะ ตัว N นะคะ Two Stage Lime นะคะ ก็เป็น UP เช่นกันค่ะ ตัว O นะคะ Nitrification นะคะ Nitrification นะคะ สภาวะจะเกิดเป็น nitrification เกิดในสภาวะที่มีอากาศนะคะ เป็น UP ค่ะ ส่วนตัว P นะคะ ตัว P คือ denitrification นะคะ denitrification นี่จะเปลี่ยนไนเตรตให้กลายเป็นไนโตรเจนแก๊สนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เลยเป็น UP ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดู Q ค่ะ Q Volatilization and ammonia tripping นะคะ stripping เป็นการกำจัดแก๊สนะคะ เป็น UO ค่ะ ตัว R นะคะ breaking point break point chlorination นะคะ เป็นการเติมสารเคมีเป็น UP ค่ะ ตัว S นะคะ natural system นะคะ เป็น UP ค่ะ เป็นเกี่ยวกับระบบการบำบัดอาศัยธรรมชาตินะคะ อย่างพวกบ่อผึ่งพวกนี้ค่ะ ตัว T นะคะ filtration นะคะ filtration เป็นการกรองนะคะ เลยเป็น UO ค่ะ ตัว U นะคะ carbon absorption นะคะ ก็จากกระบวนการ process นะคะ carbon absorption นะคะ เป็น UP ค่ะ ตัว V นะคะ ion exchange เป็น UP ค่ะ ตัว W นะคะ reverse osmosis นะคะ โดย reverse osmosis นะคะ เกิดการเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่านนะคะ จากความเข้มข้นน้อยไปความเข้มข้นมากนะคะ เป็น UO ค่ะ ตัว X นะคะ X คือ electrodialysis นะคะ electrodialysis เนี่ย เป็นการกรองเช่นกันนะคะ เลยเป็น UO ค่ะ